ดูคลิปที่ขีดซ้อมทีใด ของขึ้นทุกที อยากยิงแบบนี้บ้าง สาดไม่สนคะแนน อยากเล่นก็ต้องสร้าง เริ่มลงมือทาสี ตั้งเป้าตาม YouTube ทดสอบอุปกรณ์ เสร็จแล้วจะประมาณนี้ สนามนี้ชื่อว่า ก่อนจะเป็น John wick สนใจสามารถเข้าใช้บริการ สนามยิงปืน Tiger Tac ช่องยิงที่ หก อย่าลืมมาสนุกกัน